นี่คืออูโน่โนเมอร์ซี่ของผม
เพราะว่ามันมีป้ายหยุดสองป้ายซ้อนกันเลยไฟก็มีไม้ก็มี
ผม
ส่วนอันนี้ไม่อยากรอค่ะเพราะว่ารอนานเหลือเกิน
เอาหนังยางมา
มนุษย์ลุงตัดสินใจแทรกแซงคิวซะเลยค่ะ
ทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อไม่ให้หลุด
จนคนต่อแถวเขาก็โวยว่าลุงทำไมไม่ไปต่อคิว
นั่นเองครับ แล้ว คนดูอยากได้ อูโน่โนเมอร์ซี่ไหม ถ้าอยากได้ไปซื้อใน Shopee ได้เลย นี่บวก6นี่ก็บวก6ดู กฎการเล่นง่ายๆแบบ กฎการ อันนี้ มันไม่มีบวก100บวก1,000แล้วก็บวก infinity บวก1 ล้านอะไรก็ไม่รู้
ไม่ต้องเรียกตำรวจก็ได้ ลุงก็แค่ไปต่อคิวตามที่ลุงมา
นี่
ลุงมาทีหลังลุงก็ต่อท้ายเขาเท่านั้นเอง
นี่อูโน่โนเมอร์ซี่ถ้ามีพัดด้วยเนี่ย
เพราะว่าคนอื่นๆอีก10 กว่าคนน่ะ
มันจะมี
เขาต่อมาก่อนหน้านี้แล้ว
บวก 100 บวก 1,000
แล้วคุณลุงค่ะ
บวก 1 ล้าน แล้วก็บวก infinity นะครับ
มีอาการเอากระเป๋ามาแทรกจองเอาไว้ด้วยนะ
นี่มีแค่ บวก 6กับแล้วก็
แหมนึกถึงตอนเราอยู่โรงเรียนเลยอะเอากระเป๋าจองเอาไว้ก่อนแต่คนในแถวเขาท้วงค่ะว่าลุง
บวก10 นั่นแหละ ดู อูโน่โนเมอร์ซี่
ตอนผมมาต่อมันไม่มีอะไรวางนะ ลุงก็หัวร้อนโวยวายขึ้นมาค่ะ
ดู
บอกเรียกรปภ.
มีใบนี้ด้วย
เลยเรียกตำรวจเลยสุดท้ายรปภ.
นี่ดูใกล้ๆเลยครับ
มาคุยกับลุง เอ้าลุงหนีไม่ยอมคุย
ดู ของจริง อันนี้ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ถ้าใครอยากซื้อเนี่ย ก็ไปซื้อใน Shopee ได้เลย ดู แต่ว่าไม่มีพัดนะ ถ้ามันมีพัดมันมีบวก100แล้วก็บวก1,000แล้วก็บวก1 ล้านด้วย นั่นเองครับ
เออ
อันนี้ผม
ลุงไม่ต้องมาเสียเวลาต่อคิวหรอกเพราะจริงๆลุงไม่ควรจะอยู่ในสังคมแบบนี้ด้วยซ้ำ
สุดท้ายลุงเดินออกไปเองเลยค่ะ
ทุกคนดูนะครับ
เหตุการณ์นี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก โดยเฉพาะพฤติกรรมของมนุษย์ลุง อย่างเจ๊ม้อยวีพลัสที่เอามาโพสต์ไว้ยังคอมเมนต์เองเลยว่า
นี่ บวก 6
ถ้าลุงทำตัวแบบนี้เอาวันนี้เจอคนยอมไปถือว่าโชคดี แต่ถ้าเจอคนไม่ยอมแล้วเขาเอาเรื่องอะแล้วถ้าคนทั้งแถวที่ต่อกันอยู่พร้อมใจกันเอาเรื่อง
อันนี้ แบบใบใหม่เล่นกฎการเล่นก็โคตรง่ายเหมือนกับ
ทวงสิทธิ์ของตัวเอง
อูโน่ปกติเลย
ลุงเจอหนักกว่านี้แน่
เออ
ไม่ได้แปลว่าเกิดก่อนหรือเสียงดังกว่าจะชนะสุดท้ายลุงยอมถอยทำตีเนียน
โคตรง่ายเลย แบบโคตรง่ายโคตรง่ายโคตรดี
เอ้าไม่ขายก็ไม่ต้องขาย ไม่ขายก็ไม่ซื้อเดินออกไปเลย
ถ้าใครอยากซื้อเนี่ย
ลุงพนักงานยังไม่มีใครออกมาขายให้คุณลุงเลยนะคะ
ก็ไปซื้อจากทางร้าน Shopee ได้เลยครับ
ลุงต้องออกไปเองก่อนเลยอะ
แค่
เรื่องเล็กๆอย่าให้มันเป็น
แต่ดีแล้วล่ะ
ถ้าใคร
เรื่องใหญ่เลย ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ดีกว่า
มีครอบครัวเนี่ย
ใช่แล้วคนอื่นก็ต่อแถวกันเรียบร้อยเลยอะ
ก็ไปบอก
คิดว่าถ้าลุงอยู่ในแถวลุงก็คงจะไม่ยอมเหมือนกันนะก็คงต้องโวยเหมือนกันนะถ้ามีคนแซง
แม่ว่า
แล้ว
คิวแบบลุงนะ
ขอซื้อ
คุณผู้ชมครับมีข่าวใหญ่ๆตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเรามีของรางวัลมาแจกนะครับกับแคมเปญโหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีซึ่งแจกของรางวัลรวมมูลค่ากว่า
อูโน่โนเมอร์ซี่ จาก Shopee ให้หน่อย
2.5 ล้านบาทของรางวัลเยอะมากจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์
โอเค แค่นี้ครับ
Mitsubishi Xpander
แค่นี้ครับ
รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า AJEV เครื่องซักผ้าฮิตาชิแล้วก็แพ็กเกจที่พักทัวร์เพลินบุรีรัมย์ 3 วัน
คนดู ลองดูอีกทีเลยครับบอย
2 คืนหัวข้อข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์นี้คือบันเทิงสุดแซ่บติดตามได้เลยครับ
ดู
บันเทิงสุดแซ่บ
โคตร เอาแค่นี้ครับ
ปูมัทนาลูกหมี
บ๊ายบาย